ำคืน เพลงราตรีฟังหวีดวิวฤดี ดังพูดผีสะอื้น ยามหลับตานิ้วยังคาไก่ปืนมิยอมชนชาติอื่น กลืนกินแผ่นดินไทย จงสุขใจเถิดพ้องชาวประชา สองแขนแนวหน้า เฝ้า ป้องภัย ด้วย บุญ บารมีคุ้มเกล้า เหล่าลูกไทย อีกองค์ พระสยามเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ เป็นพลังดังศูนย์รวมดวงใจ แม้เท่ารอยตีนไก่ ใครอย่าแยกดินแดน
Where does myth end and reality begin? Between rock and roll or the hard lesson of the blues? People tried to warn him, don't go across those tracks. He said, blues was over that. Mystery train will bring me back. Now he sang with passion once he got those blues. Shaking up 50s, bringing all the rules. He's a boy who stole the blues, and the blues made him pay. It's in vain to punish him. That bitch guy, she don't play.
She don't play.
There's a drag queen preaching Jesus in the middle of the square. A young kid playing Yesterday on a Japanese guitar. There's a loser on the talk show. He wants to be a star. And Sharon sings for Wayne in a karaoke bar. There's a superstar who fell from grace. He has to tell it all about the disease.
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอน ก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจ
เพียงคำเดียวที่ปรารถนา อยากฟังให้ชื่นอุรา ใจภาวะพวัง นานเท่านานพี่คอยจะฟัง คำนี้คำเดียวที่หวัง อยากฟังจากปากดวงใจ
ยังมีรักมีเมตตา สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าเขาปานี เคยเข้ามาเมืองกรุงมุ่งเขาดิน หวังกลับคืนถิ่นคุยครับป่า ว่าสวนสัตว์เขาดินวนา ทุกคนพามาขังให้คนดู ค่าผ่านประตู ไม่กี่สตางค์ ที่เหลือนกยังซื้อเหล้าเดินกิน เดินไปกินไป วนรอบเขาดิน หาเพื่อนรวมลิ้นกินเหล้ารวมกันหาเพื่อนรวมวงลงขวดสุรา มาถึงกรงชั้นดีลิงข้าง ใจกว้างเลยเลี้ยงเหล่าฝูงลิง ลิงน้อยลิงคออ่อนจริงจริง เมากลิ้งบางตัวก็เมาโซเซ ดูนั่นไงช้างพลายตัวโต ลามสวยโยไปเยมา โชคดีใจมีเพื่อนลำสุราเป็นช้างป่ายกให้กินทั้งกลม สุราเริงใจ ช้างยังไปไม่เป็น กำหนดกฎเกณฑ์ลงทองต้องเมา สุราโรงใด จะเล่าใหม่เล่าเก่า ช้างโตเท่าเขายังเหลือเท่าหมูตอนหมูยังไม่ตอนเห็นเป็นข้าวหมูแดง ดูช่างพลายเมาเหล้าคนเมา หลับ พนักงานมาจับโหนกไป ไปโรงพักกักขังเขาไว้ สงบใจไว้รอการสอบ
ตอนนี้ระยะประมาณ 30 เมตรนะครับ ตู้ FR 215 ใบเดียว
ใจดำรังแกสัตว์ทำไม ติดไม่นานอึดอัดแทบตายนึกเห็นใจลิงช้างถูกขังลืมโอ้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 ยมันโดนข้อหา อะไร โอ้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 ยจับมันมาขังทำไม โอ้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 ยมันโดนข้อหาอะไร โอ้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 
ไงโซริโกว่ารอฉันอยู่หรือเปล่า
โอ้ซาชาคุณอยู่ไหน คุณสัญญาว่าจะมาถึงเมื่อชั่วโมงก่อนแล้วนี่ เราหิวแล้ว
พอดีมีงานด่วนนะแต่ว่าผมกำลังไปแล้วไม่ต้องห่วงนะ
วันนี้
ฮะ สวัสดีครับยูวานิช
เป็นไงบ้างฮะ
สบายดีครับ
นี่มีของขวัญให้เธอด้วยนะ
อะไรอะฮะ
ว้าวนะจากกอรินิช
อ๋อขอบคุณครับ
นี่เพื่อนฉันเองนะ
สวัสดีครับ
เบนก้ารอคุณอยู่ทั้งวันฉันก็ด้วยนะรู้ไหมคะ
คิดถึงมอสโกไหมฮะ ช่วยแม่ทำงานบ้างไหมเนี่ยฮะ
ไม่ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้คุณด้วย ซาชา
ดีแล้วละ
ตอนนี้เขามีแขกนะ
เป็นเด็กดีนะลูก
เพื่อนเก่าแก่ของคุณน่ะ
ผมใกล้ถึงแล้วนะ
โอเคแล้วเจอกันค่ะ
คิดถึงนะผมใกล้ละ
บาย
ดีมากอะ เราเพิ่งจัดการเสร็จ
นายจัดการปัญหานายไป และฉันจะพาโอก้าไปกับฉันเอง
ไม่เขาอยู่นี่
เดี๋ยวนะ เราไม่ได้คุยกันว่าทั้งครอบครัวนี่ฮะ
ก็จัดการทั้งครอบครัวเลยดิ
เดี๋ยวค่อยโทรกลับแล้วกันนะ
ระยะ 30 เมตรครับ ตู้ 1 ใบ Lsm- fr215 ลองเช็คในระบบ ภาพยนตร์นะ เพราะว่าตู้เซตนี้ 12 ใบจะนำไปใช้สำหรับงานภาพยนตร์กลางแปลง นี่เทส 1 ใบนะครับ
ถึงเวลาหนีได้แล้ว
มีข่าวจากซาชาไหม
ไม่มี
พาทั้งครอบครัวไปด่วนเลย
โอเคได้
ไปกันเถอะไป
แล้วว่าวล่ะครับ
ยังมาห่วงว่าวอีกนี่